อยากจะบอกว่าหอมมาก กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมอ่อนๆแล้วแบบ สดชื่นอ่ะอืมเนี่ยค่ะ นี่คือครีมโสมมะนาวไวท์เทน ตัวนี้จะบอกว่าเนื้อครีมนะคะ น้ำหนึ่งประทับใจมาก เพราะว่าเนื้อครีมนะ นุ่มละเอียดแล้วก็เบาสบายผิวมาก แล้วก็ซึมซาบเร็วมาก ดูดิ แล้วก็กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ คือแบบเป็นกลิ่นที่แบบ กลิ่นอโรมาแบบ fresh เหนียวเหนอะหนะนะ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าเขาสามารถที่จะเติมความชุ่มชื้นเข้าไปในเซลล์ผิวของเราได้นะคะ ใครก็ตามนะคะที่ผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางหรือว่าผิวแห้งนะคะ แนะนำเลย คนผิวมันก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เหนียวเหนอะหนะหรือเป็นน้ำมันเหนอะหนะผิวของเราทำให้เรารู้สึกอึดอัด แต่เขาจะเติมความชุ่มชื้นทำให้ผิวของเรารู้สึกถึงได้ความแบบ อิ่มน้ำอ่ะเป็นเองนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่น้ำหนึ่งรักมากเลยก็คือ มีสารกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก นอกจากจะทำให้ผิวของเราค่อยๆกระจ่างใสขึ้นแล้ว ก็ยังทำให้ผิวของเรานะคะ ปกป้องผิวของเราจากรังสี ยู วี นะคะ ในแสงแดดรวมถึงในหลอดไฟก็มีรังสี ยู วี เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นครีมตัวนี้นะคะ จึงตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาครีม whitening ดีๆสักตัวหนึ่งหรือโลชั่นดีๆสักตัวหนึ่งที่อยากจะใช้แล้วก็อยากจะใช้ไปนานๆนะคะ ตัวนี้ปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารอันตรายแล้วก็ไม่ระคายเคืองผิว แถมยังช่วยบำรุงผิวให้ดู brightening ขึ้น แล้วก็ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ด้วยนะคะ นี่เลยครีมโสมมะนาวไวท์เทนครีมนะคะ whitening ที่น้ำหนึ่งนะคะ หลงรักมากเลยแล้ว เชื่อมั่นว่าถ้าเพื่อนๆได้ลองเพื่อนๆก็จะหลงรักครีมโสมมะนาวไวท์เทนเหมือนที่น้ำหนึ่งหลงรักนะคะ บอกได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ยังไงแล้วลองเอาไปใช้กันดูเลยนะ อันนี้บอกเลยว่าดีมากจริงๆรักมากจริงๆนะคะ บอกเลยว่าจะต้องหลงรักเลยนะคะ